แต่ส่งอ้างข้อก่อน ตัวใหญ่มาก อืม คำนี้คำใหญ่ๆครับ งัดลงไป งัดบะเบิด เติมน้ำลงไป เรือโบ๊ท อือหือ ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ อย่ามาฝากกันเลยนะ ใส่ปลาร้าไหมใส่ครับกินน้ำนะ ไม่ทำไมถึงพันสามร้อยครับ อืม จริงๆผักกระจองมันดูดได้นะ สงสัยดูตา จริงด้วย ไม่ขึ้น โอ้สบายนาน ดีขึ้นแล้วครับแม่ มาเบิ่งเด็กหน่อยกินตำบักหุ่ง ตำเองวันนี้ใช่ครับตำเองครับ พากันมาเบิ่งเด็กหน่อย นี่เม็ดอันนี้อร่อยมากเม็ดอันนี้ก่อนนะ มะเขือเทศน้อย อืม ตัวใหญ่มาก จำได้แล้ว ฝากไปหามากินเด้อบ่ได้บ่ทันได้กินข้าวแลง คำนี้คือเต็มปากเต็มคำบอกเลย แม่งข้าวตับเองครับ <laughs> มันไม่เผ็ดเลยครับเพราะว่า เครื่องมันเยอะ มีปลาหมึกกุ้งนะครับ ใส่หอยซอรี่ แล้วก็มีหอยดองด้วยครับ จำด้วยผักกันจ้อง ผักขา สงสารคนดูพันสี่อ่ะดูทุกคนดูพันสี่ ทุกคนเข้าไปบอกในบ้านด้วยว่า วันนี้ผมมีคนดูพันสี่ ถ้าผมไปบอกพ่อพ่อก็จะบอกว่า ไม่จริงทุกคนต้องเป็นพยาน แม่เลิกงานแล้วหัวตามไปทำงาน ไปหากินก่อน ผมเชื่อว่าต้องมีคนกลืนน้ำลายนิดหนึ่ง แล้วต้องมีคนหากับข้าวมากิน กินคนเดียว ผมแช่ไปหมดพ่อเลย มันไม่เผ็ดจริงนะทุกคน เพราะผมปกติผมจะตำใส่พริกแห้งใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้ผมไม่ได้ตำใส่พริกแห้ง